การขยายอิทธิพลของชาติตะวันตก การสำรวจเส้นทางการเดินเรือ การขยายอิทธิพลของชาติตะวันตก 1. การสำรวจเส้นทางการเดินเรือ สาเหตุของการสำรวจ 1. การมีวิทยาการที่ก้าวหน้า และสนใจต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัว โดยเฉพาะความรู้ทางภูมิศาสตร์และแผนที่ของปโตเลมี ทำให้มนุษย์สามารถเดินทางได้ไกลขึ้น ชาวตะวันตกจึงหลั่งไหลสู่เอเชีย 2. แรงผลักดันทางการค้า เนื่องจากเส้นทางทางบกถูกควบคุมโดยพวกมุสลิมเติร์ก ทำให้พ่อค้าต้องแสวงหาเส้นทางการค้าใหม่ทางตะวันออก 3. แรงผลักดันทางศาสนา ในการเผยแพร่คริสตศาสนา 4. อิทธิพลของแนวคิดในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ บทบาทของชาติตะวันตกในการสำรวจเส้นทางการเดินเรือ โปรตุเกส ผู้นำคนสำคัญคือเจ้าชายเฮนรี่นาวิกราช ได้จัดตั้งโรงเรียนนาวิกราช เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินเรือสมุทร การใช้เครื่องมือและเทคนิคการสร้างเรือทำให้โปรตุเกสสามารถค้นพบเส้นทางการเดินเรือสู่ตะวันออก นักเดินเรือคนสำคัญของโปรตุเกส 1. บาโทโลมิว ไดเอส เป็นนักเดินเรือที่ได้แล่นเรือเลียบชายฝั่งทวีปแอฟริกาผ่านแหลมกู๊ดโฮปได้สำเร็จในปีคริสต์ศักราชที่ 1488 2. วัสโกดากามา แล่นเรือตามเส้นทางการสำรวจของไดเอสจนถึงทวีปเอเชีย และสามารถขึ้นฝั่งได้ที่เมืองกาลิกัสของอินเดียในปีคริสต์ศักราชที่ 1498 โดยสามารถซื้อเครื่องเทศได้โดยตรงจากพ่อค้าชาวอินเดีย ทำให้โปรตุเกสมีรายได้มหาศาล และนำไปสู่การยึดเมืองกัวในมหาสมุทรอินเดีย เป็นฐานในการทำประโยชน์ทางการค้า นักเดินเรือสำรวจของสเปน คนสำคัญนะครับ 1. คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ชาวเมืองเจนัวประเทศอิตาลี ผู้มีความเชื่อว่าโลกกลม ได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปน ให้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อสำรวจเส้นทางมายังเอเชีย ทำให้โคลัมบัสได้ค้นพบทวีปอเมริกา ในปีคริสต์ศักราชที่ 1492 ทำให้สเปนได้เข้าครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งเต็มไปด้วยแร่เงินและทองคำ 2. เฟอร์ดินานด์ แมกเจลแลน ชาวโปรตุเกสที่ทำการสำรวจในนามของสเปนได้แล่นเรือ ออกจากท่าเรือของสเปนไปทางทิศตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก มุ่งหน้าไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิก นับเป็นครั้งแรกที่มีการเดินเรือข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมายังทวีปเอเชีย พิสูจน์ว่าอเมริกากับเอเชียอยู่คนละทวีป แมกเจลแลนไม่สามารถนำเรือกลับสเปนได้ เพราะเขาถูกชาวพื้นเมืองฟิลิปปินส์ฆ่าตาย แต่ลูกเรือสามารถนำเรือกลับสเปนได้สำเร็จในปีคริสต์ศักราชที่ 1552 จึงถือว่าเป็นการเดินเรือที่แล่นรอบโลกสำเร็จเป็นครั้งแรก และพิสูจน์ทฤษฎีโลกกลม สเปนโปรตุเกสและสนธิสัญญาทอร์เดซิยัส การแข่งขันอำนาจของสเปนและโปรตุเกสในคริสตศตวรรษที่ 15 เกี่ยวกับการเดินเรือและการค้าทางทะเลนำไปสู่ความขัดแย้ง ดังนั้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาติที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเหมือนกัน ในปีคริสต์ศักราชที่ 1494 สันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 6 ได้ให้สเปนโปรตุเกสทำสนธิสัญญาชื่อทอร์เดซิยัส กำหนดเส้นสมมุติแบ่งโลกออกเป็นสองส่วน สเปนมีสิทธิสำรวจและยึดครองดินแดนทางด้านตะวันตกของเส้นเมริเดียนที่ 51 ส่วนโปรตุเกสได้สิทธิด้านตะวันออก และนำไปสู่การสร้างจักรวรรดิใหม่ทางทะเลของโปรตุเกสในเอเชีย คริสตศตวรรษที่ 16 พ่อค้าชาวดัตช์เป็นคนกลางในการซื้อขายเครื่องเทศกับดินแดนต่างๆในยุโรป แต่ต่อมาถูกกีดกันจากสเปนไม่ให้ใช้เมืองท่า จึงต้องหาเส้นทางในการติดต่อซื้อเครื่องเทศโดยตรงกับหมู่เกาะอินเดีย กับหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของโปรตุเกส ปีคริสต์ศักราชที่ 1598 กองทัพเรือของฮอลันดาได้ตั้งสถานีการค้าในเกาะชวา และจัดตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาเพื่อควบคุมการค้าในหมู่เกาะเครื่องเทศ การสำรวจทางทะเลของอังกฤษ อังกฤษได้ทำการสำรวจทางทะเล ขยายอิทธิพลเข้ามาในตะวันออก ในรัชสมัยของสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่ 1 เมื่อทำสงครามเอาชนะกองทัพเรืออาร์มาดาที่ยิ่งใหญ่ของสเปนได้สำเร็จในปีคริสต์ศักราชที่ 1591 อังกฤษส่งกองทัพเรือเดินทางอ้อมแหลมกูดโฮปมาอินเดียเป็นครั้งแรก และหลังปีคริสต์ศักราชที่ 1600 สืบมา อังกฤษทำสงครามชนะฮอลันดาและฝรั่งเศส และสามารถสลายอำนาจทางทะเลของโปรตุเกสดำเนินนโยบายขยายอิทธิพลในตะวันออก โดยยึดดินแดนต่างๆเป็นเมืองขึ้นเช่น พม่า อินเดีย มาลายู เป็นต้น นักเรียนครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสำรวจเส้นทางเดินทะเลในประเทศมหาอำนาจตะวันตกไปแล้ว เราอาจสรุปได้ว่า ผลที่เกิดขึ้นจากการสำรวจทางทะเลมีดังต่อไปนี้ครับ 1. อารยธรรมยุโรปถูกเผยแพร่สู่ดินแดนต่างๆทั่วโลก 2. ยุโรปกลายเป็นชาติมหาอำนาจ 3. ศาสนาคริสต์เผยแพร่สู่ดินแดนต่างๆ และมีผู้คนนับถือเป็นจำนวนมาก 4. การเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจและการค้า เรามาสรุปประเด็นที่ได้ศึกษากันในชั่วโมงนี้กันเลยนะครับ การขยายอิทธิพลของชาติตะวันตก และการสำรวจเส้นทางการเดินเรือ 1. สาเหตุของการสำรวจเส้นทางการเดินเรือ 2. บทบาทของชาติตะวันตกในการสำรวจเส้นทางการเดินเรือ โปรตุเกส สเปน ฮอลันดา อังกฤษ 3. ผลของการสำรวจเส้นทางการเดินเรือ